สวัสดีครับ อิงเดชผู้พัฒนาโภคีนะครับ โอมนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มมาลงเรียนในคอร์สของ การสักคิ้วสักปากนะครับ B62 นะครับผม สาเหตุที่ลงเรียนในของการสักคิ้วสักปากนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมก็คือ การผมแค่รู้สึกว่าการที่เราลองได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สามารถนำอาชีพตรงนี้ไปใช้ในอนาคตได้นะครับ เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผม เพราะว่าการสักคิ้วนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการสักปากสักสำหรับของผู้หญิงหรือจะเป็นของผู้ชายนะครับ แล้วก็ทั้งสักปากด้วยตอนนี้ เพราะว่าการแต่งหน้านะครับ ทั้งคิ้วและปากนั้นถือว่าสำคัญนะครับ เวลาเราจะออกไปพบเจอใครหรือแม้แต่จะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีคิ้วและปากที่ เป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามทุกอย่างก็จะดีนะครับ วันนี้นะครับมาสอบเป็นสักปากนะครับผมเทคนิคที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของ Aqua Lift นะครับผม การสอบสักปากครั้งวันนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยก็คือค่อนข้างเกรงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็การทำการสักปากตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมก็มีความกังวลนิดนึงว่ากลัวว่านางแบบที่พามานะครับจะรู้สึกเจ็บหรือเปล่ากับที่เราลงมือไปน้ำหนักมือที่เราลงไปอย่างนี้ครับผมแต่โดยรวมออกมาแล้วก็มีคุณครูอาจารย์คอยดูแลคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้การสอบครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ในส่วนนี้ก็คือถ้าเกิดหลังจากที่เราเรียนจบตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็มีโอกาสที่จะสามารถนำไป ประกอบอาชีพนะครับ ไม่ว่าในอนาคตเราอาจจะเปิดร้านก็ได้นะครับ หรือนะครับจะรับเป็นอาชีพของส่วนของฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับ ผมตรงนี้รับสักคิ้วหรือสักปากนะครับ หรือถ้าแบบมีความสนใจเพิ่มเติมก็อาจจะมาเรียนเพิ่มเติมในส่วนของคอร์สต่างๆ เพิ่มเติมอีกได้ครับ ตอนแรกนะครับผมก็มีการมองในของทางช่องทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับไปสืบค้นมาว่ามีสถาบันต่างๆนะครับที่รับสอนคิ้วมากมายเลย จนมาเจอในส่วนของ Thailand Beauty Center ที่นี่นะครับที่เขามีในส่วนของคุณครูและต่างๆนะครับที่มีเทคนิคแต่ละท่านไม่เหมือนกัน และก็ค่อนข้างมืออาชีพทุกคนนะครับผมตรงนี้คุณครูแต่ละท่านสามารถถ่ายทอดวิชาชีพให้กับนักเรียนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย ก็คือสามารถให้นำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนๆสนใจเข้ามาเรียนนะครับผมตรงนี้ก็ขอแนะนำเป็นในส่วนของ Thailand Beauty Center นะครับผมตรงนี้สาขาที่ผมมาเรียนก็คือเป็นสาขาของกรุงธนบุรีนะครับผมตรงนี้สามารถเดินทางมาได้ไม่ยากนะครับมาด้วย BTS นะครับลงที่สถานีธนบุรีนะครับแล้วก็เดินย้อนมาทางตึกสินธรธานีนะครับตรงนี้เราแนะนำเพื่อนให้มาเรียนกันมาเยอะเพราะว่าที่นี่ บุคลากรอาจารย์ทุกท่านมีฝีมือทุกคนนะครับ Thailand Beauty Center แนะนำครับ